วิธีแทงมวยสเต็ปต่างจากการแทงบอลสเต็ปยังไงมาทำความรู้จักกัน หากคุณเข้าใจหลักการของบอลสเต็ปแล้วการข้ามมาฝั่งมวยสเต็ปก็ไม่ยากเลย หลักการเหมือนกันเป๊ะคือเลือกหลายคู่ในบิลเดียว ผิดคู่เดียวคือตายเรียบ แต่เสน่ห์ของมวยมันอยู่ที่การวิเคราะห์ตัวนักชกล้วนๆมาดูกันว่าต้องทำยังไง อย่างแรกมวยสเต็ปคืออะไร ต่างจากบอลสเต็ปตรงไหน มวยสเต็ปคือการเลือกทายผลผู้ชนะของมวยตั้งแต่ สอง คู่ขึ้นไปในบิลเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เว็บจะให้เริ่มที่ สอง คู่ โดยนำค่าน้ำของทุกคู่มาคูณกันเพื่อเป็นเงินรางวัล ซึ่งจะมีจุดที่เหมือนกันเลยต่างกัน ดังนี้ครับ หนึ่ง ลงทุนน้อยลุ้นรวยได้ ก็คล้ายกับบอลสเต็ปที่เอาค่าน้ำทุกคู่มาคำนวณ และ สอง ต้องทายถูกทุกคู่ในบิลถึงจะได้เงินก็เป็นเรื่องปกติ หากคิดว่าการแทงสเต็ปแล้ว ส่วนจุดที่ต่างและง่ายกว่าบอลสเต็ปนั้นก็คือ หนึ่ง ไม่มีราคาต่อรองซับซ้อน การเดิมพันหลักๆ คือทายว่ามุมแดงหรือมุมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะ แค่นั้นเลยไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับราคาต่อปปครึ่งลูกครึ่งควบลูกเหมือนฟุตบอลสอง ไม่มีเสียครึ่ง ในมวยสเต็ปมีแค่ สาม ผลลัพธ์คือชนะเต็ม แพ้เต็มหรือเสมอกับคืนทุนเท่านั้น ตัดความซับซ้อนเรื่องได้ครึ่งกับเสียครึ่งออกไปได้เลย กฎสำคัญของมวยสเต็ปคือถ้าผลออกมาเสมอละจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ไว้เลย ถ้านักชกคู่ใดคู่หนึ่งในบิลของคุณผลออกมาเสมอ บิลของคุณจะยังไม่ตาย แต่เว็บจะทำการตัดคู่นั้นออกจากบิล แล้วนำคู่อื่นๆที่เหลือมาคิดเงินตามปกติ ยกตัวอย่างเช่น คุณแทงมวยสเต็ปสี่คู่ แต่มีหนึ่งคู่ที่ผลออกมาเสมอ บิลของคุณจะถูกคิดเงินเหมือนกับว่าคุณแทงสเต็ปแค่สามคู่ที่เหลือเท่านั้น ถ้านักชกคู่ใดคู่หนึ่งถูกไล่ลง หรือไม่มีผลการตัดสิน จะใช้กฎเดียวกับผลเสมอ คือตัดคู่นั้นทิ้งไป แล้วคิดเงินจากคู่ที่เหลือในบิล หรือตามกฎกติกาที่มีเขียนไว้ในเว็บ ว่าในส่วนของเทคนิคเซียนมวย เราจะต้องวิเคราะห์อะไรบ้าง การแทงมวยสเต็ปให้แม่น ไม่ใช่การหลับตาจิ้ม แต่ต้องดูข้อมูลเหล่านี้ประกอบ หนึ่ง รู้จักสไตล์การชกของนักมวย ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด โดยเราจะแยกเป็นดังนี้ มวยฝีมือ ซึ่งเป็นนักมวยที่มีเทคนิคสูง ชกฉลาด ดักทางเก่ง วงนอกดี มวยเข่า ซึ่งเป็นนักมวยที่เดินปล้ำตีเข่า แข็งแกร่ง วงในเหนียวแน่น มวยหมัด ซึ่งเป็นนักมวยที่หมัดหนัก เน้นออกหมัดหวังน็อก มวยเตะ ซึ่งเป็นนักมวยที่อาวุธหนัก เตะหนัก เตะสูง โอเค ที่เราต้องรู้จักสไตล์การชกของนักมวย ก็เพราะว่าการวิเคราะห์มวยแพ้ทางนั้นคือหัวใจเลยในการวิเคราะห์ เช่น มวยฝีมือมักจะแพ้ทางมวยเข่าที่เดินติดๆถึงตัวได้ หรือมวยหมัดอาจจะเข้าไม่ติดมวยฝีมือที่ดักเตะดักแทง สอง การดูฟอร์มย้อนหลังของนักมวยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่น นักมวยคนนี้ สี่ถึงห้า ไฟต์ล่าสุด ฟอร์มเป็นอย่างไรชนะมาตลอด หรือแพ้มาบ่อยๆ ชนะแบบไหนชนะน็อกหรือคะแนนแพ้แบบไหน แพ้น็อกหรือแพ้คะแนน เราจะได้มาวิเคราะห์ได้ว่าควรแทงฝั่งไหนดีกว่ากัน สาม ควรเช็คสภาพร่างกายและการฟิตซ้อมของนักมวยเสมอ ว่ามีข่าวว่าซ้อมดีไหม ค่ายมวยสนับสนุนดีแค่ไหน เพราะการชั่งน้ำหนักเป็นอีกหนึ่งจุดชี้วัด ถ้าลดน้ำหนักไปเยอะอาจจะหมดแรงในช่วงท้ายๆได้ สี่ อย่าเลือกแต่มวยต่อหรือตังเต็ง เพราะวงการมวยมีการพลิกล็อกบ่อยครั้ง ลองมองหามวยรองที่มีแววชนะดูบ้าง เช่น มวยรองที่สไตล์การชกผมมวยต่อชัดเจน หรือมวยรองที่สภาพร่างกายดีกว่า แบบนี้อาจทำเงินให้คุณได้อย่างงามๆ ห้า เริ่มจาก สองถึงสาม คู่ก็พอ เหมือนบอลสเต็ป การเริ่มต้นจากจำนวนคู่น้อยๆ จะมีโอกาสถูกมากกว่า อย่าเพิ่งโลไปจากสเต็ป เจ็ดถึงแปด คู่ เพราะมันเหมือนกับการซื้อหวยดีๆนี่เอง ก็จบกันไปแล้วนะครับว่าวิธีแทงมวยสเต็ปต่างจากแทงบอลสเต็ปยังไง ถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือมวยสเต็ปเล่นง่ายกว่าบอลสเต็ป เพราะไม่ต้องดูราคาต่อรอง แต่ต้องไปเน้นทางการวิเคราะห์ตัวนักมวยนั้นๆแทน สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้สนุกกับการเดิมพัน สวัสดีครับ